การได้ใช้เวลาอยู่กับแม่ คือของขวัญที่ดีที่สุด พาแม่บินข้ามประเทศ เที่ยวจีนแบบฟินๆ กับบัตร PLANET SCB ไม่ต้องกังวลค่าเงินที่ผันผวน แลกเงินก่อนได้เรทดีกว่าแน่นอน ใช้ง่าย แลกได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอป SCB Easy ได้รับอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษเทียบเท่าร้านแลกเงินชั้นนำมากถึง สิบสาม สกุลเงินในบัตรเดียว ไม่ต้องวิ่งหาแลกเงินให้วุ่น ใช้จ่ายต่างประเทศก็สะดวกปลอดภัย ไม่ต้องพกเงินสดเยอะๆ กดเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ในต่างประเทศที่มีสัญลักษณ์วีซ่าได้สบาย พาแม่กินพาแม่ช็อปได้เต็มที่ ไม่ต้องเครียดเรื่องค่าเงิน พิเศษตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับเครดิตเงินคืน หนึ่งร้อย บาท เมื่อผูกบัตร PLANET SCB กับแอป Alipay และใช้จ่ายครั้งแรกตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รอยยิ้มของแม่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับลูกๆ อย่าหลงลืมดูแลความสุขของคุณแม่นะคะ สมัครด้วยตนเองง่ายๆ ผ่านแอป SCB Easy หรือสมัครพร้อมรับบัตรทันทีได้ที่ สิบสาม สาขา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ SCB ทุกสาขาใกล้คุณ หรือสาขาบิ๊กซีลำพูนได้เลยนะคะ หรือพูดคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสาย กับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม เพียงแอด at SCB Connect เลือกบริการ นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวัน และสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็ทำการนัดหมายพูดคุยกับพนักงานสาขาได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว